ช่อง ปานิตาซิมหัวนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่เพื่อนฝากมารีวิวค่ะ ก็ไปดูกันเลย ก็ขอหยิบก่อนนะอยู่ในกระเป๋าด้วย <coughs> ก็ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นซองแบบนี้นะ เป็นซองสีชมพูดอกไม้ค่ะ น่ารักมากๆค่ะ มีแต่ความยาวและตรงนี้ก็จะเขียนว่า เห็นไหม ถึงแก้ม และตรงนี้ก็จะเขียนว่า ฝากรีวิวด้วยนะ ไปฝากรีวิวด้วย เราก็แกะกันเลยค่ะ ก็มาแกะกันเลยค่ะ นี่ค่ะแกะมาก็จะเป็นของนะ ว้าว ก็มาดูกันเลยค่ะว่าจะมีอะไรกันมั่ง คือเพื่อนรอดูอยู่นะคะ ก็เลยมาทำค่ะ ก็เด็กนิดหน่อยนะต้นข้าว ไหนโน้ต ขออ่านโน้ตก่อนนะ นี่ค่ะโน้ต ก็จะเขียนว่า โน้ตทูแก้มนะคะ ก็มาเปิดกันเลยค่ะ นี่ค่ะโน้ต ก็มาอ่านกันนะ สวัสดี แก้มเราส่งสกุชชี่ไปให้นะ และของอื่นๆ ฝากรีวิวลง YouTube ด้วยนะ เราก็จะเริ่มทำคลิปแล้ว นะ ชื่อ YouTube นะคะ ชื่อว่าต้นข้าวต้นกล้านะคะ ต้นข้าวแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ต้นกล้านะคะ ฝากไปกดติดตามด้วย และเขียนว่า ถ้าเปลี่ยน ชื่อ YouTube เดี๋ยวแจ้งไปนะ โอเคค่ะ ก็ฝากไปติดตามนะคะ เราทิ้งให้ใต้คลิปเลยค่ะ ก็ไปดูของกันเลยค่ะ นี่ ของนะคะ ก็จะมีเหมือนแท็กค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ มีความปลิว ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นสกุชี่นะ เห็นไหม มันนุ่มสโลนะทุกคน แป๊บ <coughs> มันไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวแกะกันนะ ถุงแบบน่ารักเหมือนกันนะ นี่ค่ะสกุชี่เห็นไหม แล้วมาบีบกัน สโลนะจริงๆค่ะ เห็นไหม นุ่มสโลมากๆเลยค่ะ เป็นตัวนี้นะคะเหมือนถังนมค่ะ นุ่มสโลมมากๆเลยค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ ก็ไปดูอันต่อไปกันเลยนะ อันต่อไปนะก็จะเป็น แบบ คุกกี้อะค่ะทุกคน นุ่มๆนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะเอ้ยแอบสโลว์เหมือนกันนะ นี่ค่ะ เห็นไหมทุกคนมันแอบสโลว์นะ น่ารักมากๆเลยค่ะ คือแบบจิ๋วอะค่ะทำยากเหมือนกันนะ อันนี้นะคะก็สโลว์ค่ะ มากๆเลยนะทุกคน น่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ อย่างต่อไปนะก็จะมีเป็น แท็กนะคะคล้ายๆแท็กอะค่ะ นี่ค่ะน่ารักมากๆเลย อย่างต่อไปนะ ก็จะเป็นเหมือนเลโก้ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นผู้หญิงใส่หมวกนะแบบนี้เลยน่ารักค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ยกเท้าแบบดีใจค่ะ น่ารักมากๆเลย น่ายิ้ม นี่ค่ะ ต่อไปล่ะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะ มีเขียนว่า Love in you Booby Love อะไรสักอย่าง Valentine you Love you my dear อะไรสักอย่างค่ะ ไม่มีอีกค่ะเป็นสติกเกอร์เหมือนกันนะคะน่ารักสุดๆก็จะมีเขียนว่า miss you love you Booby Love ไม่แน่ใจค่ะอ่านว่าอะไร คือน่ารักมากๆเลยค่ะสกุชี่ สกุชี่มีความน่ารักค่ะ นี่ค่ะ นุ่มสโลว์มากๆเลย อันนี้ฝากมารีวิวนะ นี่ค่ะซากุชิ นางมีความนุ่มสโลว์ค่ะ คือยอมรับเลยค่ะว่าเพื่อนเราทำเก่งมากๆ คือทากาวหลายชั้นนะ ก็เลยสโลว์ มาหา วาย นุ่มสโลว์สุดๆ แต่อันนี้นะคะ มีความน่ารักนะเนี่ย นี่ค่ะ เป็นเหมือนคุกกี้อะค่ะ นุ่มๆนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ คือของที่ต้นข้าวฝากมารีวิวทั้งหมดนะ เพราะเป็นผู้สาวค่ะ บ่ได้โอ้ย คือเยอะมากๆเลยค่ะ กันบ้านบอกเลย คือแบบว่าใครแบบอยากได้สกุชี่สโลสโลแบบ ประมาณนี้นะคะ ก็ สั่งซื้อได้นะ บอกเราใต้คลิปนะ แต่จะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะ แสดงความคิดเห็นได้นะคะทุกคน ว่าอยากได้อะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะ ราคาไม่แพง นุ่มสโลว์ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจ ก็ ไปติดตามช่องต้นข้าวนะคะ แล้วก็คอมเมนต์นะ หรือก็คอมเมนต์ใต้คลิปเราได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย คือแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ